สวัสดีครับพี่น้องที่รักในพระคริสตเจ้าทุกท่านครับกลับมาพบกันในรายการวันอาทิตย์คิดถึงพระสัปดาห์ที่หกเทศกาลธรรมดากับผมวันนี้บราเดอร์อรรถชัย วงศ์สิทธิ์จากสังฆมณฑลอุบลราชธานีครับ พี่น้องครับพระวาจาของพระเป็นเจ้าในวันนี้จากบทอ่านที่หนึ่งหนังสือเลวีนิติได้อธิบายให้พวกเราเข้าใจถึงความยุ่งยากของผู้เป็นโรคเรื้อนในการดำรงชีวิตในสังคม ก็คือในชีวิตด้านความเชื่อ คนในสังคมสมัยนั้นถือว่าคนเป็นโรคเรื้อนคือคนมีมลทินเป็นคนที่มีความเปื้อนหมองในชีวิต เขาต้องอยู่ห่างไกลจากคนอื่นเพื่อไม่ให้คนอื่นติดโรคเรื้อนจากเขา และคนที่เป็นโรคเรื้อนนี้ไม่มีสิทธิ์ที่จะเข้าไปในพระวิหารเพื่อที่จะปฏิบัติกิจศรัทธาต่างๆไม่สามารถที่จะเข้าไปสรรเสริญพระเป็นเจ้าในพระวิหารได้ เพราะว่าเขาถูกตราหน้าว่าเป็นคนที่มีความเปื้อนหมองในชีวิตเป็นคนที่มีมลทิน ส่วนพระวิหารนั้นก็เป็นสถานที่ที่มีความบริสุทธิ์ชีวิตของเขาไม่เพียงแต่เจ็บปวดในด้านของร่างกายเท่านั้นแต่เขา มีความเจ็บปวดในเรื่องของจิตใจเขาเปรียบเสมือนคนที่ตายทั้งเป็น เขาถูกสังคมรังเกียจ โดยปกติแล้วเนี่ยคนที่เป็นโรคเรื้อนต้องไปเสนอตัวต่อพระสงฆ์เพื่อที่พระสงฆ์จะได้ประกาศให้ทุกคนรู้ว่าคนนี้เป็นโรคเรื้อนคนนี้เป็นคนที่มีมลทิน และเมื่อไหร่ก็ตามที่เขาหายเขาก็จะต้องกลับไปหาพระสงฆ์อีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะให้พระสงฆ์นั้นได้ประกาศว่าเขานั้นได้หายจากความมีมลทินเขาได้หายจากการเป็นโรคเรื้อนและเขาก็จะสามารถกลับเข้าไปปฏิบัติศาสนกิจปฏิบัติกิจศรัทธาต่างๆในพระวิหารได้ดังเดิม ส่วนในพระวรสารในวันนี้ จากพระวรสารนักบุญมาระโก ก็มีคนที่เป็นโรคเรื้อนเช่นเดียวกัน คนที่เป็นโรคเรื้อนคนหนึ่งมาขอให้พระเยซูเจ้ารักษาเขาให้หาย ส่วนวิธีของการรักษาของพระเยซูเจ้านั้น ทำให้คนในสมัยนั้นมีความประหลาดใจเพราะว่าพระองค์เองยื่นพระหัตถ์สัมผัสที่ตัวเขา คนที่เป็นโรคเรื้อนนั้นโดยปกติแล้วเนี่ยใครที่ไปสัมผัสตัวกับคนที่เป็นโรคเรื้อนก็จะ ติดโรคเรื้อนด้วยแล้วก็จะมีมลทินด้วย แต่ในวันนี้พระเยซูเจ้านั้นไปเมื่อพระเยซูเจ้าไปสัมผัสแล้วเนี่ยไม่เพียงแต่พระองค์ไม่ไม่ติดโรคเรื้อนไม่มีมลทินแต่ว่าทำให้เขาได้หายจากการเป็นโรคเรื้อนด้วย หลังจากนั้นเขาก็หายจากการเป็นโรคเรื้อนหมดสิ้นจากการมีมลทิน หลังจากนั้นเขาก็สามารถกลับเข้าไปปฏิบัติศาสนกิจในพระวิหารได้สามารถเข้าไปสรรเสริญพระเป็นเจ้าในพระวิหารได้ดังเดิม พี่น้องครับสิ่งที่ผมกล่าวมานี้ สะท้อนให้เห็นว่าพระเยซูเจ้ามาในโลกนี้เพื่อทำให้คนที่อยู่ชายขอบของสังคม คนที่ถูกละทิ้ง คนที่มีมลทิน คนที่ถูกสังคมรังเกียจ พี่น้องที่รักครับ สิ่งที่กล่าวมานี้สะท้อนให้เห็นว่าพระเยซูเจ้ามาในโลกนี้เพื่อทำให้คนที่อยู่ชายขอบของสังคม คนที่ถูกละทิ้ง คนที่มีมลทิน มีความเปื้อนหมองในชีวิตกลับมามีชีวิตร่วมกับคนอื่น มีบทบาทในสังคมก็คือด้านความเชื่อ เพราะว่าพระองค์เองมาเพื่อแสวงหาบรรดาลูกแกะที่พลัดหลง คนที่ตกหล่นหายไป พระองค์ก็ดึงเขากลับมาและก็รักษาเขาให้หาย และก็นำเขานั้นกลับเข้าสู่ฝูงแกะของพระองค์ดังเดิม ในนามของสถาบันแสงธรรมขอขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านที่มีส่วนในการสนับสนุนกองทุนกระแสเรียกของบ้านเณรใหญ่แสงธรรม ขอพระเป็นเจ้าได้ตอบแทนในความมีน้ำใจดีของพี่น้องทุกท่านนะครับ พบกับรายการวันอาทิตย์คิดถึงพระในอีกเช่นเคยในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ